경찰입니다. 지금부터 제가 묻는 말 잘 생각하고 대답하세요. 우리 집에서 지금 무슨 일이 있는
บวกกันบวกกัน
ขวามาอีกจุด เห็นนะ เฮ้ยโอ้โห
ว่าอยู่
กูก็เล็งดูอยู่เหมือนแค่ไม่เห็น เพื่อนหน้ากูเลยเพื่อนตรงเนี้ย เฮ้ย อย่างมันไก่ตายแล้วเหรอ
ตายละ
อย่างนั้นไก่ไปยืนอยู่
เหี้ยหันไป
เฮ้ย
ศูนย์ศูนย์
ไประวังหลังมานะ
กูฉีกขวา ยังไม่เจอ เดี๋ยว
เรียบร้อยอาร์เซนอลโดนไปหนึ่ง
ที่หนึ่งมาโอ้
อีกแล้ว
มันไปไหนกันหมดวะเหี้ย กูไปแหละเด้อ
เอาดิ
สองเลยว่ะ
มาดิ
เฮ้ย
กู มันชาร์จกูละมันชาร์จกูละมันชาร์จ
กูดูให้อยู่ เอาดิ หายไปเลย
กูถือเวนิวมึงถือ
เหี้ยข้างบนเลย
น็อก ได้กูได้มันน็อกมันน็อก
เนี่ย โอ้โห ไอสัตว์เลย
นัดกูเจอคนโดดลงมาใกล้
เออกูได้ยินเสียง
ๆแถวๆนี้ โดดลงมาจากข้างล่างข้างบนเหี้ย ไปช่วยตายแล้ว
เสื้อสวยดีนี่ เสื้อ
มันดันเข้าไปตัวหนึ่งนะ ตรง
โอ้โหเฮ้ยสองตัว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 
เข้าไปแล้วเข้าไปในบ้านแล้ว
โอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้นัทไอ้นัท เออ
ก็
เก็บให้พวกเทียเนี่ย
เฮ้ย
เข้ามาดิอยากจะวัด
หัวแตก
เบนมา เออโอ้ ไอ้เหี้ยเบนยิงกูเว้ยหัวควายเอ้ย
มีเจ็บอะ
ตรงไหนนะ
ข้างหน้าตายละ
ไม่ล้มป่ะ
อืม
เออ ตายไปเลย
เสียงคีย์บอร์ดใครมันดังทะลุจังวะไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งเอ้ยกูไม่ได้ยินเสียงตีนใครเลยไอ้สัตว์
กดจอกแจ๊กจอกแจ๊กเนาะ
เอ้าชิบหาย ไปเลยตัวเปล่าเลยเบนซ์
ล้มกลางถนนเดี๋ยวนะ
ฮะ
ขึ้นดาดฟ้าเดี๋ยว
แต่กูขึ้นไม่ได้ มาละ เฮ้ยใครเนี่ย บ้าโคตร